เบอร์พลิกชีวิตสำหรับเรื่องโชคลาภก้อนโต ใครเหมาะสมกับการที่จะใช้เบอร์ที่เป็นแบบสำหรับการจะต้องมีลาภก้อนโต ค่ะ
ต้องถามอย่างนี้ว่าเวลามีคนมาบอกว่าอาจารย์ปรึกษาเปลี่ยนเบอร์
ค่ะ
นะครับปรึกษาส่วนตัวก็ดีหรือ ตั้งคำถามแบบนี้ก็ดี ผมก็จะถามว่าสิ่งที่คุณต้องการคือโชคลาภเนี่ยคุณต้องการโชคลาภแบบไหนคือบางคนเข้าใจว่าโชคลาภของเขาเนี่ยเป็นแค่ว่าเขาทำมาหากินแล้วรายได้เขาเพิ่มขึ้นนี่คือโชคลาภสำหรับเขา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่โชคลาภสำหรับคนส่วนใหญ่คืออะไรครับ
ก็2 วันของเดือนค่ะ
เล่นหวย <laughs> เล่นหวยซื้อลอตเตอรี่
<laughs> 1กับ 15 ค่ะ
รวมไปถึงความเสี่ยงประเภทหุ้น
โอเค
พวกนี้อยู่ในก้อนเดียวกันหมดนะครับฉะนั้นเงินก้อนโตโชคลาภ
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มนี้ที่ถูกจัดไว้นะครับจะเป็นเรื่องของเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
ค่ะ
แล้วเหล่านี้โอกาสที่จะได้เลขแบบนี้มันก็ยากนิดนึงนะครับเลขจำนวนนี้ก็มีไม่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้คนที่ต้องการก็คือคนที่ต้องการเสี่ยงโชค
โอเคหลักๆก็คือเสี่ยงโชคค่ะ
นะครับแต่ถึงไม่ได้เป็นเรื่องเสี่ยงโชคเป็นเรื่องของการคาดคะเนที่ต้องใช้ดวงเช่นการเล่นหุ้น
ค่ะ โอเคค่ะ
บริหารความเสี่ยงเหล่านี้
ค่ะ
ก็ควรจะมีเลขเหล่านี้เพราะสถิติมันเจอว่า
โอเค
พอมีเลขเหล่านี้เปอร์เซ็นต์ในการที่ไปเสี่ยงโชคเนี่ยมันสูงขึ้น
สูงขึ้นค่ะ
จากคุณเสี่ยง10ครั้งกลายเป็นว่าโอกาสจาก10ครั้งเดิมมีแค่ 3ถูก
ค่ะ ค่ะ
พอเปลี่ยนตัวเลขพลังให้เหมาะสมมันเกิดแรงดึงดูดทำให้3ครั้งนั้นพัฒนาไปเป็น6ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
5ครั้ง
ค่ะ
เจ้าตัวจะรู้ว่าต้นทุนชีวิตอ่ะมันแตกต่างจากเดิม
อืมค่ะ
นะครับเพราะความเสี่ยงเป็นเรื่องที่ เอาแน่เอานอนไม่ได้
ค่ะ
แต่มันมีสถิติตัวเลขกลุ่มหนึ่งที่ support แบบนี้
โอเคค่ะ ต้องถามอาจารย์ต่อค่ะคำถามนี้เนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะตัวเลขชุดไหนคะอาจารย์ที่เป็นตัวเลขที่ support ในเรื่องที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ค่ะ เสี่ยงดวงดีเล่นหุ้นดีเสี่ยงทายดี โชคลาภก้อนโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
มีหลักๆเน้นๆนะครับอยู่ 2ตัวเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าไปตัวอื่นเนี่ยมีโชคลาภเหมือนกันแต่ความชัดเจนไม่มาก
โอเคค่ะ
คือต้องบอกว่าเวลาเราเปลี่ยนเบอร์มือถือเนี่ยให้ตัวเลขมันดี
ค่ะ
ตัวเลขมี2ตัวที่ใช้ในเรื่องของโชคลาภเงินก้อนโต
ค่ะ โอเคค่ะ
เงินก้อนใหญ่ๆเสี่ยงโชคได้มีพลังดวงเฮง
ค่ะ มีพลังดวงเฮงค่ะ
ก็คือตัวเลข78 78มันซ้ำกับอะไรครับ 87 2ตัวนี้
78 87 ค่ะ ค่ะ
อันนี้1คู่นะครับ
มันต้องอยู่ตรงไหนไหมคะอาจารย์หรือว่ามันอยู่ตรงไหนก็ได้ในเบอร์
คือถ้ามันตำแหน่ง support มันจะยิ่งมีพลังแต่การจะบอกว่าให้ตำแหน่งอยู่ตรงไหนเนี่ยบอกเลยว่ายาก
อ๋อมันจะมีเรื่องของตำแหน่งมาด้วย ยากเนาะมันต้องไปหาซื้อเบอร์นั้นๆ
ยากเพราะว่าโอกาสเจอ 2 การเรียงตัวเลขให้ถูกต้อง
โอ้ค่ะ ค่ะ
มันยาก
ถูกต้องความหมายไงคะคือสมมติว่าเรามีความต้องการแบบว่าอยากได้โชคลาภมาเป็นเรื่องแรกเรื่องต่อไปอาจจะเป็นเรื่องของความรักอย่างเงี้ยค่ะ เลขมันก็ควรจะมีกันชุดเรียงยังไง
อันนี้ คำถามเนี่ยดีก็คือว่า
ค่ะ
เคยมีคนที่มาปรึกษาเรื่องเปลี่ยนเบอร์กับผมเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาจะใช้เพื่อในเรื่องของเสี่ยงโชค
ค่ะ
ผมบอกโอ้จะเสี่ยงโชคอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวเรื่องครอบครัวจะเสียนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณใช้8778เนี่ยนิสัยคุณจะห้าวคุณจะดุดันเดี๋ยวสามีจะรับไม่ได้นะว่าเป็นคนอารมณ์รุนแรงไม่น่ารักนะ
อ๋อ ค่ะ โอเคมันดูมุทะลุเกินไปถ้ามีเรื่องเดียว
ทีนี้คุณป้าคนนี้แกบอกว่า
ค่ะ
ไม่เป็นไรอาจารย์ เสี่ยงโชคอย่างเดียว
เสี่ยงโชคอย่างเดียวเรื่องอื่นไม่เน้น
ลูกผัวไม่ต้อง <laughs> เราถามเขาจนมั่นใจเขาบอกว่าเขาเป็นอยู่แบบนี้จริงๆเขาอยู่อย่างนี้มานานแล้ว
<laughs> ค่ะ ค่ะ
สามีก็สนับสนุนดีในเรื่องเสี่ยงโชคก็เลยโอเคงั้นก็ผมรับได้กับความเป็นจริง
ค่ะ มุ่งไปค่ะ
นะครับเพราะพวกนี้มันให้ความกระด้างให้ความเป็นนักเลง
อืมโอเคค่ะคือหมายความว่า
มันไม่หวาน
ทุกเลขที่มันมีข้อดีในเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันก็จะมีข้อเสียในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเหมือนกันนี้ป่ะคะ
มันมีชนิด ใช่มันมีชนิดที่ไปในฝ้าของนักเลงนักเลงก็ไม่หวานแต่มีโชคอะไรอย่างนี้นะครับ
โอเค ค่ะ ค่ะ
สองตัวนี้เป็นเลขเกี่ยวกับโชคลาภเสี่ยงโชคเงินก้อนโต
อืม ค่ะ
7887นะครับ1ชุดและ82ก็เป็นเงินก้อนโตแต่อาจจะไม่ได้มุ่งเรื่องของหุ้นหวยนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
มาถ้าเป็นเลข9339เนี่ยอันนี้สถิติที่น่าสนใจคือ
ค่ะ อืม
มีคนที่ใช้เลขเนี่ยมักจะเวลาไปจับฉลากรางวัลเนี่ยเขามักจะได้รางวัลตลอดเป็นเรื่องแปลกที่บางคนเขาบอกว่าพอมีเลขนี้ปุ๊บเขาไปจับรางวัลแล้วเขาได้รางวัล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปกติไม่มีดวงและหลังจากนั้นที่ใช้เบอร์นี้เขาจับรางวัลแล้วเขามักได้ติดอันดับตลอด
อืมค่ะ
แล้วเราก็เจอคนที่เขามีเลขแบบนี้บางคนคือเขามีเลขแบบนี้ติดตัวมาใช้มันตั้งนานแล้วเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าผมบอกว่าเบอร์เดิมแบบคุณมีเลขนี้คุณจะเสี่ยงโชคได้ เขาก็เลยพูดอุทานว่าเออมิน่าล่ะพอเขาทิ้งเบอร์นั้นแล้วมาใช้เบอร์ใหม่เนี่ยเขาไม่เคยมีโชคลาภอีกเลย
อืม
แสดงว่ามันมีความสัมพันธ์
ค่ะ
พลังงานตอนที่ใช้
อืม ค่ะ
พอเราใช้มันจะดึงดูดสิ่งนั้นมาให้
ค่ะ